สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดีเอฟซี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็มีรถมินิบัสเล็ก6เมตรเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับแต่ว่าภาษีขาดน่าจะ1ปีแล้วครับผมขาดช่วงมีนา68นะครับภาษีขาดมีนา6 8ขาดปีหนึ่งแล้วเป็นป้ายทะเบียน3 0นนะครับรถรับจ้างไม่ประจำทางนะครับผมมีเอฟซีขอ มี f อซถามมาเยอะนะครับหรือว่าลูกค้าถามมาเยอะเป็นรถบัสหกเมตรนะครับว่ามีเข้ามายังเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็รบกวนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมหรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเป็นทรงโบราณก็จริงนะครับเป็นทรงคลาสสิกก็จริงนะครับแต่ว่าสภาพดีนะครับสภาพดีรถขับได้วิ่งได้นะหกเมตรกระทัดรัดนะครับผม เห็นลูกค้าถามมาเยอะนะครับถามมาเยอะจริงๆรถบัส6เมตรอยากได้เอกสารคู่มือสุดตัดเรียบร้อยมีเข้ามาอยู่คันหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ครบนะครับผมแต่ว่าคันนี้สมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์มากครับผมเอกสารคู่มือเรียบร้อยเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันอีกทีนึงนะครับ หมาหรับเอาวิ่งรับส่งนักเรียนนะครับผมเป็นสีเหลืองเรียบร้อยแล้วส่วนมากรถรับส่งส่งนักเรียนจะเป็นสีเหลืองนะครับก่อนที่เราจะไปดูเครื่องดูสภาพยางดูช่วงล่างกันเราก็ต้องเดินรอบคันก่อนสักสองรอบนะครับอะหลังจากที่เราเดินดูรอบคันกันแล้วอันดับแรกเลยก็ ขึ้นไปดูข้างบนก่อนก็แล้วกันจะมีประตูขึ้นลงประตูเดียวนะครับผมจะมีขึ้นลงแค่ประตูเดียวเพราะว่าตังกรถสั้นเนะาะประตูเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับผมประตูติดเปิดได้ปกตินะครับประตู ตัวนี้จะเป็นเครื่องจะเป็นเครื่องสี่สูงนะครับเป็นเครื่องของนิสันใช่ไหมอ่าอีดีเท่าไหร่อีดีสามศูนย์ใช่ไหมเป็นเครื่องนิสันอีดีสามศูนย์นะครับเป็นเครื่องิฟสันครับตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูงเครื่องดีเอาหัวหน้ามาเปิดหนะน่อเกียร์ดีไหมที่ขับมาดีครับารา C นะครับน้าหน้าสวัสดีซนะ ตัวนี้นะครับตัวจริงเสียงจริงครับสารคางถีมือระดับพกักการเคื่อดีมากอดนอดเป็นระบบเบรกลวมดูธรรมดาใช่ไหมพวงอะไรก็ธรรมดาบะบพวงอะไรธรรมดาครับเป็นระบบเบรกลวมดูธรรมดาครับ ี่ที่นั่งครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25นั่งได้25คนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ3 3 4คนได้นะครับอ่านั่งได้25ถึง30คนนะครับผมปิดตัวนี้ลงเลยโอเค พัดลมพัดลมทั้งหมดมีหนึ่งสองสามตัวใช้งานได้ทุกตัวครับใช้งานได้ทุกตัวเห็นไหมตรงนี้มีที่กั้นด้วยนะครับเป,เป็นเป็นเหล็กแผ่นบางๆนะครับรากั้นเด็กนะครับเพราะารถคันนี้วิ่งเด็กอนุบาลเห็นไหมจะเป็นเหล็กกั้นเลยกลัวเด็กจะหอกล้อกันแล้วก็ลวก่วงตกลงไปข้างข้างรถนะครับก็ แก้ไขโดยการใช้เหล็กนะครับตัวนี้ใช้เหล็กติดข้างเพื่อความปลอดภัยเห็นไหมทั้งสองข้างเลยครับมีเหล็กติดเลยแต่ตัวนี้สามารถปิดปิดเปิดได้ใช่ไหมกระจกปิดเปิดได้เวลาฝนตกปิดเปิดได้นะครับตัวนี้ปิดเปิดได้และพัดลมใช้งานได้ทุกตัวนะครับเข้ามาแล้วครับบัส6เมตรเข้ามาแล้วด้านหลังจะเป็นเบาะยาว ถ้าลูกค้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็รบกวนแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามโดยตรงเลยก็ได้นะครับปูด้วยพื้นไม้นะครับรถสะอาดสะอ้านรถใช้งานทุกวันนะครับน่าจะจอ,จอดช่วงปิดเทอมแล้วนะฮะน่าจะจอดจอดช่วงปิดเทอมอ่าจอดช่วงปิดเทอมครับเครื่องดีเกียร์ดีมีประตูขึ้นลงแค่ประตูเดียวนะครับปิดประตูที่สองก็ให้โซโฟขึ้นเปิดขับรถ หลังจากเราดูภายในดูเครื่องแล้วผมพาลงไปดูช่วงล่างนะเป็นยี่ห้ออะไรยังไม่ดูเลยเนี่ยแต่ว่าเครื่องเป็นเครื่องนิดสันนะครับอยี่ห้อรถตรงนี้ก็นาก่าจะมีตรงนี้นา่าจะเป็นยี่ห้อยูสุนะยี่ห้อยูสุแน่นอนแลอะละดู รถเป็นยี่ห้อสูตรแต่ว่าเครื่องเป็นเครื่องนิสสันนะเครื่องนิสสันปีนสามศูนย์ช่วงล่างก็เป็นของสูตรครับเป็นน็อตขันล้อห้าตัวเป็นยางผ้าใบนะสภาพยางหน้าและสายสวย,สวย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 สายเป็นยางเกีห้าศูนย์ขอบสิบหกครับเกีห้าศูนย์ขอบสิบหกเดี๋ยวพาไปยูด สภาพยางหลังด้านซ้ายนะครับคู่หลังสวยครับสภาพคู่หลังด้านซ้ายสวยเอ,อใช้เป็นยางเกจห้าศูนย์ขอบสิบห้านะครับขอ,อโทษทออีตอนแรกผมบอกว่าเป็นเกจห้าศูนย์ขอบสิบหกอันนี้มันเป็นเกจห้าศูนย์ขอบสิบห้านะครับเป็นช่วงล่างของอิสูสุนะครับเป็นช่วงล่างของอิสูสร้อยสิบแรงสภาพยางสวยเป็นยางผ้าใบนะครับ อันนี้เป็นน้ำหนักรถอันนี้เป็นที่นั่งนะครับแต่ว่าถ้านั่งจริงๆเลยสามสิบคนได้นะครับ30คนได้เด็กอนุบาลผมดูแล้วเมื่อกี้ผมนับตามบอกแล้วไปดูสภาพยางหน้ายางหลังด้านขวาก่อนสภาพยางคู่หลังด้านขวาสวยครับสวย,สสวยก็ใช้เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบห้เหมือนกันครับ คัสกซีก็สวยใช้ได้นะไม่ผูกไม่พังไม่บวมนะสภาพจะอัางหน้าร่างขวาก็สวยครับสวยเกียร์5ห้5เหมือนกันก็สรุปว่ายางรถคันนี้ทั้ง6เส้นนะสวยทั้ง6เส้นนะครับเป็นระบบเบกรกลมดูดธรรมดาแกล่อยู่ตรงไรหนลแกไม่รู้ ประหยัดน้ามันแน่นอนครับพูดถึงเรื่องน้ํามันประหยัดแน่นอนเพราะว่าเป็นเครื่องสี่สูบเดี๋ยวเราจะให้สอนอากหรือว่าหัว้าสอนขับให้ดูนะครับมาหัวหา้าขับให้ดูหน่อยขับไปกลับตรงน้นแล้วก็ขึ้นไปจอดได้เลยขับได้วิ่งได้เดี๋ยวก็โชว์ลูกค้าแล้วก็โชว์เอซีหน่อยว่าขับได้นะครับ เพราะว่าเราไปซื้อเราก็ขับมาเลย ขับง่ายนะครับขับดีเพราะว่าสอบถามสอนอากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขับขึ้นไปจอดข้างบนเลยอ่าเอาขอบนันขับได้ยุ่บ่อ่าถ้าขับได้ลงมาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเคียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ